M X.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่ม VR Superhero จาก
We are Superhero
Section 8 ครับ
ค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะมาสำรวจความคิดเห็นของนักศึกษาจำนวน 50 ท่าน ในหัวข้อการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ครับผมสำหรับคำถามนะครับ เราจะมีคำถามนะครับที่ถามไว้ว่านะครับ ถ้าคุณเลือกเกิดได้คุณจะเลือกเกิดมาเป็นใครนะครับ ระหว่างข้อ 1 เกิดเป็นคนรวยล้นฟ้า แต่มีหนี้มหาศาล ข้อ 2 เกิดเป็นคนธรรมดา แต่อยู่แบบพอเพียงครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะถามนักศึกษานะครับที่อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ครับ จากมหาวิทยาลัยแต่มหาวิทยาลัยนะครับ ว่าเขามีความ ต้องการที่จะเป็นใครใน2ตัวเลือกนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาสัมภาษณ์นักศึกษาอีก2ท่านนะครับสำหรับคำถามที่มีไว้ว่า ถ้าคุณเลือกเกิดได้คุณจะเลือกเกิดมาเป็นใคร ระหว่างข้อ 1 เกิดมาเป็นคนรวยล้นฟ้า แต่มีหนี้มหาศาล ข้อ 2 เกิดเป็นคนธรรมดาแต่อยู่แบบพอเพียงครับ
อยู่แบบพอเพียงครับ
อยู่แบบพอเพียงนะครับ เป็นคนธรรมดาอยู่แบบพอเพียงอ๋อครับผม
ครับผม
รวยล้นฟ้าครับ
รวยล้นฟ้าแต่มีหนี้มหาศาลนะครับ
ครับ
ชอบเหรอครับ ชอบ
ชอบครับ
ชอบ <laughs> ชอบรวยนะครับทำไมถึงเลือกเกิดเป็นคนธรรมดาครับ
ไม่มีหนี้ครับอยู่อย่างสบายๆ
อ๋ออยู่แบบสบายๆ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นเป็นคนธรรมดานะครับ
ครับผม
อยู่กับดินพอเพียงกับตัวเอง
ครับ
โอเคครับคนที่สอง
มีเงินใช้ครับ
มีเงินใช้เอาเงินไป
ไปใช้หนี้ครับ
ใช้หนี้ <laughs> ไม่หมดสักทีนะครับใช้หนี้รวยไปด้วยใช้ไปด้วยโอเค
ครับ
ขอ3คำสำหรับคำตอบครับ
อยู่อย่างอยาก
อยู่อย่างอยากนะครับข้อที่2ครับ
หิวข้าวครับ
หิวข้าวครับ
เครียด
<laughs> เกี่ยวกับรวยเลยครับ เป็นคนรวยแต่หิวข้าว
หิวข้าว
แรงมาก
ผมเลือกรวยล้นฟ้าเลยครับครับผมเชื่อว่าผมบริหารหนี้ของผมได้
อ๋อบริหารหนี้ได้โดยการใช้เงินที่รวยล้นฟ้านั้นอ๋อโอเคครับ
ครับ ครับ
พอเพียงดีกว่าครับ
อยู่แบบพอเพียงเป็นคนธรรมดา
ไม่อยากใช้หนี้ครับ
อยู่แบบ ไม่อยากใช้หนี้อ๋อมันเครียดนะครับอ๋อ โอเคงั้นผมขอ3คำสำหรับคำตอบครับ
รวยแบดบอย
รวยแบดบอยนะครับ
หล่อพอเพียง
รอเพียงครับโอเคครับ
รวยล้นฟ้าแต่มีหนี้มหาศาลค่ะ
รวยล้นฟ้าแต่นี่มหาศาลอยากรวยนะครับ
เพราะว่าอยากรวยค่ะ
ไม่อยากรวยนะครับ
รวยล้นฟ้าเหมือนกันค่ะ
รวยล้นฟ้าแต่ไม่นี่มหาศาลนะครับ
อ่าฮะ
เอาใช่ไหมครับเอา
เอา ถ้ารวยเอา
ถ้ารวยก็เอาใช่
อยากเป็นคนจนค่ะ เพราะไม่อยากมีหนี้สิน
เป็นคนจน ไม่อยากมีหนี้สินอยู่เป็นคนธรรมดาอยู่แบบพอเพียงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปกติอยู่แบบพอเพียงไหมครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ได้
ค่ะอยู่อย่างพอเพียงค่ะ เพราะว่า รวยแล้วก็ปัญหาเยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่อย่างพอเพียงใช่ไหมคะ อย่างน้อยถ้าเราปลูกผักอะไรกินเองก็ยังไม่ต้องไปซื้อใคร
อ๋อ
แต่เราก็ยังมีเงินเก็บค่ะ
โอเคครับ
ถ้าเกิดอีกหน่อยอยากได้อะไรเราก็เอาเงินเก็บตัวนั้นไปซื้อก็ได้ค่ะ
สุดยอด ครับผมขอ3คำสำหรับคำตอบครับ
ฉันอยากรวย รวยสวยมาก อยากมีตังค์
อยากไม่ได้
อยากพอเพียงค่ะ
อยากพอเพียงโอเคครับ
ผมว่าเลือกเป็นคนรวยดีกว่าครับ
เป็นคนรวยนะครับแต่มีหนี้มหาศาลนะครับ
ครับผม ครับเราก็มีเงินรวยเยอะแล้วก็แต่ยังไม่ต้องใช้หนี้ครับเราก็ใช้เงินก่อน
ใช้เงินก่อนนะครับ
แล้วเหลือที่เหลือนี่ก็เราปล่อยให้ลูกหลานแล้วกัน
ให้ลูกหลานทีหลังนะครับ
<laughs> ผมว่าผมจนจนเบื่อแล้วอยากรวยมาก
จนเบื่อแล้วครับอยู่รวยดีกว่านะครับโอเค
ครับผม
ค่ะก็เลือกรวยเหมือนกันค่ะเพราะคือหลายคนอาจจะคิดว่าแบบใช้ชีวิตแบบพอเพียงน่าจะมีความสุขกว่าแต่ว่าความจริงแล้วคนเรามันก็เลือกที่จะมีความสุขได้หลายทางอะค่ะ
ครับ หลายทางนะครับแบบว่ามีหนี้ด้วยก็สุขได้
เราก็แบ่ง
แบ่งกัน <laughs> อ๋อครับ
พอเพียงค่ะ
อยู่แบบพอเพียงเป็นคนธรรมดานะครับ
เป็นคนธรรมดาติดดินค่ะ
อ๋อติดดินอยู่แบบพอเพียงนะครับ
เลือกแบบธรรมดา
ธรรมดานะครับอยู่แบบพอเพียง อ๋อครับผม
ธรรมดาก็ได้ค่ะ
เป็นคนธรรมดา
ค่ะมันดูไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะใช่ไหม
มีหนี้
ปกติก็เป็นคนธรรมดาหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ
อยู่แบบพอเพียงใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ ครับผมพอเพียงนะครับโอเคครับ3คำครับสำหรับคนแรกครับสำหรับคำตอบนี้
ชอบตากล้องครับ
ชอบตากล้อง ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไร
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวสามคำใหม่ครับสามคำใหม่
อะไร
ตากล้องเขินแล้ว
รวยเป็นพอฮะโอเค
รวยเป็นพอครับผมคนที่สองครับ3คำครับ3คำ3คำสำหรับคำตอบครับยังไม่ได้คิดเลยคนที่3ครับคนที่3
สามคำนะคะพอเถอะนะ
พอเถอะนะครับผม3คำครับ
ไม่มีหนี้
ไม่มีหนี้นะครับ
ขอผัวรวยค่ะ
ขอ รวยอยู่ไปพอเพียงแต่ขอสามีรวยนะครับคนสุดท้ายครับคนสุดท้ายยังไม่ได้ตอบ
รวยก็สุขค่ะ
รวยก็สุขนะครับโอเคครับ
ถ้าพูดขนาดนี้ก็ต้องเลือกข้อ2ดีกว่านะครับเป็นคนธรรมดาแบบอยู่แบบพอเพียงดีกว่า
เพียงนะครับปกติอยู่แบบพอเพียงไหมครับ
พอเพียงพอประมาณครับผม
พอเพียงพอประมาณนะครับโอเค
ใช่ครับ
ก็คงเป็นข้อ2อะค่ะ เพราะว่ามันมีความสุขอะค่ะ
ใช่ไหมครับปกติแหละครับ
ปกติก็มีความสุขค่ะ เพราะพอเพียง
มีความสุข โอเคครับ
ก็เอารวยล้นฟ้าค่ะแต่มีหนี้มหาศาล
อยากรวยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะอยากใช้หนี้
อ๋ออยากใช้หนี้ <laughs> โอเคครับ
คงรวยล้นฟ้าดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเรามีหนี้เราจะได้หาประสบการณ์ชีวิตที่มากขึ้นเราต้องหาประสบการณ์ชีวิตเพิ่มคือการปลดหนี้ค่ะ
อ๋อ ปลดหนี้ <laughs> ประสบการณ์ในการปลดหนี้นะครับ3คำสำหรับคำตอบครับ
มีความสุข
มันพอเพียง อยากใช้หนี้
ตุ๊ดยากจน
เป็นคนธรรมดาอยู่แบบพอเพียงดีกว่าครับ
นะครับ
ผม
ก็คนธรรมดาอยู่แบบพอเพียงครับ
คนแรกทำไมถึงเลือกข้อนี้ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นคนรวยมันมีหนี้ไม่อยากมีหนี้ถ้าแบบเป็นคนจนใช้ชีวิตพอเพียงก็ยังดีกว่าก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับ
ก็ถ้ารวยแล้วมีหนี้จะรวยทำไมครับ
รวยไปทำไม <laughs> ถ้ามีหนี้จะรวยไปทำไมใช่ไหมแบบพอเพียงดีกว่านะครับตามคำสำหรับคำตอบครับ
ไม่มีหนี้
พอแล้วเจ๋ง
พอแล้วเจ๋ง
ขอข้อ2ครับถ้าเราอยู่อย่างพอมีพอกินอย่างที่พระเจ้าอยู่หัวเราได้สอนไว้เราก็จะไม่ต้องเป็นหนี้ถึงไม่รวยเราก็อยู่ได้ครับ
ก็ขอสามคำสำหรับคำถามนี้ค่ะ
อยู่พอกินครับ
เป็นผมเลือกข้อหนึ่งครับรวยล้นฟ้าดีกว่าแต่มีหนี้มหาศาล
ขออยู่แบบพอเพียงดีกว่า
ผมอยู่แบบพอเพียงดีกว่าครับ
อ๋อเพราะรวยล้นฟ้าก็อาจจะมีหนี้ใช่ไหมครับก็บริหารจัดการหนี้ให้มันหมดเพราะเรารวยอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ถ้ามันไม่มี
ถ้ามันไม่มีจริงก็ซวยครับซวยเลยครับ
ก็อยากใช้ชีวิตแบบพอเพียงพอกินพอใช้บ้างครับ
ผมอยู่แบบสบายๆชิวๆพอครับไม่อยากเป็นหนี้ใคร
ขอสามคำสำหรับคำถาม
หนี้โคตรเยอะครับ
ชิลชิลชิลครับ
คนกลางๆครับ
ครับสำหรับผมขอเลือกข้อ2แล้วกันอยู่แบบพอเพียง
ข้อ2ครับพอเพียง
อยู่แบบพอเพียง
ก็ข้อ2ค่ะคนธรรมดาอยู่แบบพอเพียง
ข้อ2ค่ะอยู่แบบพอเพียงดีกว่าค่ะ
แรกครับทำไมถึงเลือกข้อนี้ครับ
ที่ว่าถ้าเกิดมีหนี้มากมันก็เครียดแบบพอเพียงดีกว่า
มีหนี้แต่เครียดนะครับเครียด
อยู่เฉยๆดีแล้วครับ
อยู่เฉยๆดีเลยใช่ไหม
ข้อ2เพราะว่ารวยแบบแต่ไม่มีความสุขจะอยู่ไปทำไมล่ะ
อ๋อ
ก็ข้อ2เพราะว่าก็อย่างที่ว่าครับพี่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากค่ะ
ผมขอ3คำยังไงดีอ่ะ4คำครับ <laughs> 3คำ 3คำ
3คำครับผมอยากรวยอ่ะ
ผมอยากรวยนะครับโอเค
อยู่เฉยๆครับ
รวยแล้วไงค่ะ
จนใจรวยค่ะ
จนมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับผมครับ
เอารวยล้นฟ้าครับ
แต่มีหนี้มหาศาลนะครับ
ครับ
ทำไมถึงเลือกข้อนี้ครับ
ก็รู้ว่ารวยพี่แต่ก็ตังค์ที่บอกว่ารวยไปใช้หนี้เขา
เอาตังค์ที่รวยไปใช้หนี้งั้นผมขอ3คำสำหรับคำตอบ
ตังค์หมดแน่เลย
ตังค์หมดแน่ครับตังค์หมดแน่ครับผม
ขออยู่อย่างพอเพียง
ลุยครับ
คนรวยเพราะอะไรคะ
เพราะว่าจะซื้ออะไรก็ได้ครับ
แต่มินี่นะคะ ค่ะแล้วทำไม
เพราะว่าผมก็เป็นคนในระดับนี้เหมือนกัน
ขอ3คำสำหรับคำถามด้วยค่ะ
3คำในคำถาม
3คำสำหรับคำถาม
3คำถามว่ายังไง
คำถามเมื่อกี้3คำ
อยากรวยสุด
ๆอยู่อย่างที่เป็น
โอเคค่ะ คุณจะเลือกอะไรดีคะ ระหว่างรวยล้นฟ้าแต่มีมหาศาล กับโจรอยู่ธรรมดาแบบพอเพียงค่ะ
เลือกอยู่อย่างพอเพียงค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าความพอเพียงความพอดีเนี่ยก็ยังดีกว่ารวย แต่ว่าต้องมีหนี้มีภาระต่างๆค่ะ
ถ้าขอ3คำสำหรับคำถามนี้หน่อยค่ะ
ก็พอเพียงค่ะ
พอเพียงค่ะ โอเคค่ะ
ผมคิดว่าผมจะเป็นคนรวยล้นฟ้าแต่หนี้มหาศาลนะครับ
ทำไมครับผมทำไม
ก็มันรวยอ่ะรวยแล้วก็มีเงินไงแล้วก็ไป
ทำไมมึงต้องขี้เหมือนกูเร็ววะ
ก็มีหนี้ใช่ไหมมีหนี้ก็ไปจ่ายหนี้ก็ได้นี่แล้วก็เรารวยไง ผมคิดว่าอย่างนี้นะ
อ๋อ
งั้นผมเอาธรรมดาแล้วกันครับ
ธรรมดา
ทำไมอ่ะทำไม
กูไม่อยากเหมือนมึง
โอเคขอ3คำครับผม
มันรวยมาก
ไม่เหมือนมึง
เป็นคำถามที่ค่อนข้างตอบได้ยากเหมือนกันแต่ผมก็ขอเลือกข้อ2ครับอยู่อย่างธรรมดาแบบพอเพียงดีกว่าครับผม
ทำไมครับ
ก็รู้สึกมันพอเพียงแล้วมันไม่ต้องการอะไรมากมายแล้วมันพอเพียงจริงๆ
งั้นผมขอ3คำ
เลื่อมใสมาก
เลื่อมใสมาก
เอาเป็นคนธรรมดาอยู่แบบพอเพียงแล้วกันครับ
ทำไมครับผม
เพราะว่ามันมีความสุขกว่าแบบรวยแล้วมีหนี้ครับใช้ชีวิตอย่างพอเพียงดีกว่า
งั้นผมขอ3คำครับ
จนใจดีครับ
เลือกข้อ2ดีกว่าครับ
อยู่แบบพอเพียงนะครับทำไมครับ
อยู่พอเพียงก็ดีอยู่แล้ว
ดีแล้ว
ดีแล้ว
ปกติก็อยู่แบบพอเพียงใช่ไหมครับทุกวัน
พอเพียง
อ๋อพอเพียงผมขอ3คำครับ
อยู่เฉยๆดีกว่า
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนะครับ
นี่มาดูนี้
จนแต่อยู่แบบพอเพียงใช่ไหมครับทำไม
จะได้
ไม่มีหนี้ใช่ไหมทำไมครับทำไม
ก็แบบถ้ารวยแล้วมีหนี้ก็จนดีกว่า
จนดีกว่าเลยไม่ได้จนดีกว่านะครับอ่ะงั้นผมขอ3คำสำหรับคำตอบๆจนเฉยๆนะครับโอเคได้ครับ
จนเฉย
ก็คิดว่าเป็นคนธรรมดาแบบพอเพียง
ใช่ค่ะเหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน แล้วถ้าขอสามคำสำหรับคำนี้ พูดอะไร
อยู่มีสุขค่ะ
อยู่มีสุขนะคะ เดินอ่ะ ตรงไหนก็ได้
ขอเลือกเป็นคนธรรมดาพอเพียงครับผมข้อ2
พอเพียงครับ
เพียงพอครับ
ข้อ2จนแสนดีค่ะ
ธรรมดาค่ะธรรมดาค่ะ
ก็เพราะอะไรถึงเลือกคนธรรมดาคะ
เพราะว่าอยู่แล้วแบบมีความสุขอะค่ะไม่ต้องมีหนี้
มีความสุขที่แบบไม่ต้องมีหนี้ไม่ต้องผ่อนคลาย พอเพียงแล้วก็ เพียงพอ
พอมีพอกินพอครับพอใช้
ว่าไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐครับ
ชอบพอเพียงอยู่แล้วครับ
สุดท้ายขอ3คำสำหรับตอบ
ชอบพอเพียงนะครับ
ไม่ชอบหนี้
เกิดมาจนครับ
จนแสนดีค่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวอยู่เพียงพอค่ะจนแต่สวยค่ะ
ค่ะคุณจะเลือกข้อไหนดีคะ
ข้อ2ครับผม
คนธรรมดาใช่ไหม
ครับผม
เลือกข้อ1ครับผม
รวยล้นฟ้าเลือกเพราะอะไรคะ
ก็อย่างน้อยถ้าเรามีตังค์เราก็มีตังค์ไปใช้หนี้หนี้เยอะขนาดไหนถ้าเกิดเรารวยเราเอาตังค์ไปใช้หนี้ได้
ค่ะ เลือกเพราะอะไรคะเลือกเพราะอะไรคะ
อ๋อเลือกเพราะว่าถ้าอยู่อย่างพอเพียงไม่มีหนี้ก็จะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์ครับผม
ขอสามคำค่ะ
เราพอเพียงครับ
อยากกินแกลบ
อยากกินแกลบอยากกินแกลบค่ะ
อยู่แบบพอเพียงครับ ข้อสองนะครับ
ใช่ครับ
เกิดเป็นคนธรรมดาแต่อยู่แบบพอเพียง
ครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าผมอยู่แม่โจ้ไง
อยู่แม่โจ้ใช่ไหมครับ
แม่โจ้เขางานหนักให้ค่าคนครับไม่ต้องแสวงหาอะไรมากมาย
อ๋อ ไม่ต้องแสวงหาอะไรมากมาย
โอเคครับผม
โอเคครับสำหรับคนนี้นะครับ
ข้อสองเหมือนกันครับ
ข้อสองเป็นคนธรรมดา
ครับ
อยู่แบบพอเพียงทำไมครับผม
เหตุผลเหมือนกันครับ
เหตุผลเหมือนกัน
ดูแม่โจ้
copy paste เลยนะครับ อ่ะงั้นผมขอ3คำครับผมสำหรับคำตอบ
พอเพียงเถอะ
พอเพียงเถอะ
ครับผม
โอเคครับ3คำครับผมพอเพียงเถอะครับ โอเค พอเพียงเถอะโอเคได้ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ผลคะแนนการสอบถามของนักศึกษา 50 คน คือ 13 ต่อ 37 โดยที่มีผู้ที่เลือกเกิดเป็นคนรวยล้นฟ้าแต่มีหนี้มหาศาล 13 คนและเกิดเป็นคน ธรรมดาแต่อยู่แบบพอเพียง 37 คนด้วยกัน สังเกตได้ว่าคนส่วนใหญ่ได้เลือกที่จะเป็นคนธรรมดาอยู่แบบพอเพียงครับผม